เดี๋ยวนกจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปงานผีตาโขนกันนะคะ จัดที่จังหวัดเลยนะคะสำหรับปี 2566 นี้นะคะ จังหวัดเลยเราก็จะจัดงานประเพณีผีตาโขนระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มิถุนายนเนาะแล้วเจอกันในงานค่ะ รถติดมาก
บรรยากาศงานนะคะ ตอนนี้ถึงงานผีตาโขนแล้วนะคะ นี่เสื้อสวยไหม เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับผีตาโขนกันค่ะ โอ้ยอย่างเท่เลยค่ะ ร้อนไหมพี่ ร้อน บรรยากาศงานนะคะ คนเยอะมาก ตามล่าหาผีตาโขนนะคะ เพราะว่าเราจะถ่ายรูปกับผีตาโขนเยอะๆเลยเนาะ อ่ะอันนี้เป็นวิดีโอ เดี๋ยวเรามาดูของฝากนะคะ เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนๆ มีแต่แบบสวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย มาถึงเมืองเลยต้องกินข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่เมืองเลย อ๋อ นี่จะเป็นงานฝีมือนะคะ งาน handmade สวยมากค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นหนังเหรอคะ ว้าว สวยมากสวยมาก ขออนุญาตถ่ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทำมาจากหนัง สแกนจ่ายได้ไหมคะ ได้ค่ะ อะไรจะเอาเหรอ เออ เอาให้แม่ คนนี้ค่าธรรมเนียมในการโอน